สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของการทำนายดวงชะตารายปีประจำปี 2568 ใครได้ยินคลิปที่ 2 ก่อนก็อย่าลืมย้อนกลับไปฟังคลิปแรกเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ในช่วงจังหวะของก่อนที่จะทำนายคลิปเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทางภาคอีสานเนอะได้เจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูปเลยนะครับ ถือว่าดีมีความสุขใจก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญที่ได้ไปกระทำมาในส่วนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะเจอนะครับว่าพระที่แบบใกล้เมืองใกล้กรุงหน่อยนี่นะครับ ก็จะมีพระดีอยู่ที่จะแนะนำ นั่นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งสายน้ำเลยนะเพราะได้สร้างอ่างเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะให้กับชาวบ้านนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่แห้งแล้งเนี่ยนะครับ มาเป็นอ่างเก็บน้ำให้ชาวบ้านได้มีใช้ทำการเกษตรอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ จึงนับว่าเป็นพระนักพัฒนา เป็นพระปฏิบัติ แถมยังมีบารมีของความเมตตาแบบสูงมากอ่ะไปแล้วจะรู้สึกสุขเย็นนะครับ จะยากดีมีจนเข้าถึงได้ง่าย ๆเลยนะครับ ท่านมีเวลาเข้าพบอยู่ แต่ว่าไม่ต้องสนใจนะ บางทีเราไม่มีทรัพย์ไปกราบท่านอย่างเงี้ยนะ ทำบุญกับท่านนะ10 บาท20 บาทนะ5 บาทบาทเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ท่านก็รับหมดนะครับ แถมยังเมตตา ปกติแล้วเนี่ยนะ ไปทำบุญนะครับ บางทีไม่ได้รับธรรมกลับมานะอันนี้วันนั้นผมไปนะ เทศนาสอนธรรมก่อนนะโอ้โห ถือว่าเป็นความสุขใจนะครับ อย่างมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมทำบุญกับท่านนะ เรามาเข้าในส่วนของการทำนายดวงกันต่อนะครับชาวลัคนาราศีเมษคือหลังพฤษภานะ เป็นต้นไปรับรองได้เลยว่าจะร่ำรวยนะจะมีความร่ำรวยแบบพลิกเกิดขึ้นนะให้กับเรือนชะตาของชาวเมษเองมาดูดาวพระเคราะห์นะประกบดวงอื่นนะครับ ที่เขาจะทำการย้าย ก็คือทางด้านของ ดาวพระพฤหัสนะพระพฤหัสเนี่ยนะครับ จะย้ายเรือนออกจากในเรื่องของภพกระดุมพระของเรือนชะตา ไปสู่ในเรือนของภพสหัชชะนะฮะของเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษพระพฤหัสเนี่ยนะครับ เจ้าเรือนเดิมนะก็มาจากภพในเรือนของภพวินาศนะนะครับ อีกหนึ่งเรือนก็มาจากภพของภพสุภะนะนั่นก็แปลว่าชาวเมษนะครับ ทุกคนทุกท่านที่ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับ เกี่ยวกับการที่ทำบ้านก็ได้เนอะ ทำบ้านทำอสังหา ขายที่ดินเป็นนายหน้าก็จะได้รับผลดีในเรือนชะตาเนื่องจากดาวพระพฤหัสโคจรมาดักหน้าดวงนะครับ จะทำอะไรเนี่ยนะก็เรียกได้ว่าจะมีโอกาสดีๆนะครับ ย้อนกลับเข้ามาเหมือนมีคนมาเปิดช่องทางให้นะเวลาจะทำอะไรที่มันติดขัดนะครับ ไปขอผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะครับเขาก็จะช่วยอนุเคราะห์เกื้อหนุนให้กับเรือนชะตา รวมถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่หมั่นทำบุญนะในปี68ด้วยนะพระหัสมาดักหน้าแล้วนะครับก็หมั่นทำบุญไงเพื่อเปิดช่องทางเพื่อเปิดโอกาสนะครับเพื่อเปิดมุมมองต่างๆนะครับให้มันเกิดสิ่งดีๆนะมาให้กับชาวลัคนาราศีเมษจนทำให้สามารถพลิกวิกฤตนะให้กลับกลายมาเป็นโอกาสทองโอกาสที่ดีได้นะครับ แล้วพระรหัสนะ หมายถึงปัญญาความรู้ใช่ไหม ชาวลัคนาราศีเมษเวลาเราทำอะไรอ่ะถ้าเราไม่รู้อะไรจะไปเสี่ยงเยอะนะเดี๋ยวมันจะมีตัวกระตุ้นจากดาวอื่นอีกนะฮะเขาเรียกว่าไปหาที่ปรึกษาก่อนนะไปหาผู้รู้ก่อนนะครับแล้วเขาจะชี้นำช่องทางชี้ทางโอกาสนะเช่นเราทำอะไรตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ติดขัดทำไม่ได้ไปปรึกษาครูบาอาจารย์นะที่เราเคยร่ำเรียนมาครูบาอาจารย์ก็จะบอกมาว่าอ๋อต้องทำแบบนี้สิเคยเรียนไปแล้วเคยสอนไปแล้วแบบนี้ไงนะครับกลับเข้ามาให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในบริษัทนะเขาก็จะอนุเคราะห์ไงช่วยเหลือบอกชี้ทางนะจนทำให้เกิดโอกาสทองโอกาสดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะฮะดังนั้นเนี่ยนะธุรกิจต่างๆมันก็จะก้าวหน้านะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะให้กับตัวเมษที่เป็นบุคคลนะมันมีเมษเป็นเมืองใช่ไหมเมษบุคคลเมษบุคคลจะดีหน่อยนะเมษเป็นเมืองนี่ก็เหงื่อตกนิดนึงนะฮะ นี้พอดาวพฤหัสให้แบบนี้นะใครที่คิดจะไปเรียนต่อเรียนต่อมหาลัยก็ได้นะครับก็ถือว่าได้มหาลัยที่ถูกใจได้มหาลัยที่ดีนะครับ เรียนดีสอบดีกลุ่มนิสิตนักศึกษากลุ่มครูบาอาจารย์กลุ่มแพทย์ต่างๆนะฮะที่ เป็นอยู่ในองค์ประกอบของดาวพระพฤหัสก็จะเจริญนะครับได้ดีตามดาวพระพฤหัสที่ท่านโคจรมาให้คุณในเรือนชะตาเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งจะเห็นว่าพระรหัสเนี่ยนะ ก็จะให้คุณในเรือนชะตานะครับเริ่มตั้งแต่ที่ท่านย้ายเรือนเลยนะให้คุณดีทั้งเรื่องทรัพย์นะเรื่อง connection ต่างๆนะเรื่องความสัมพันธ์นะ เรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ เหมือนเจ็บป่วยนะเสื่อมโทรมลงไปนะครับปีนี้ก็จะร่างกายฟื้นตัวดีขึ้นนะอย่างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะเกิดในลัคนาราศีเมษเครียดมานานนะทุกข์มานานนะหลายๆอย่างสภาพจิตใจก็จะดีขึ้นนะอย่างบางคนเคยอยู่ต่างประเทศมาอยากจะกลับไปพบเพื่อนไปเจอเพื่อนก็จะได้ไปเพราะฉะนั้นนะครับเมษจะได้รับอิทธิพลบวกๆนะหลายอย่างหลายประการจากดาวพระพฤหัสที่โคจรเข้ามาให้คุณนะฮะในเดือนชะตานะครับแต่ต้องควบคู่กับคนที่ทำบุญด้วยนะเพราะพระฤหัสเนี่ยเป็นบุญใช่ไหมเราต้องเข้าวัดทำบุญนะอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับบุญก็จะมาเกื้อหนุนให้เรานั้นรุ่งเรือง นี่มาดูดาวองค์ประกอบอื่นต่อนะ ในเดือนเดียวกันนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะมีทางด้านของ ดาวพระราหูนะครับทำการย้ายเรือน พระราหูจะทำการย้ายเรือนออกจากเรือนวินาศนะของเรือนชะตานะครับมาสู่ในเรือนของภพลาภะ พระราหูเนี่ยเป็นพระเอกอยู่แล้วนะแต่เป็นพระเอกแบบขี้โกงอ่ะพระเอกแบบอมตัวโกงนิดนึงนะปนตัวโกงมานิดนึงนะ พันดาวพระราหูเนี่ยจะต้องให้ทั้งคุณนะแล้วก็ต้องให้ทั้งโทษนะครับกับชาวลัคนาราศีเมษซึ่งคุณเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคุณใหญ่หลวงเลยนะ โทษก็ใหญ่หลวงประเด็นเดียวกันเลยนะเช่นเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูนะเมื่อโคจรย้ายเรือนตั้งแต่แรกที่ท่านย้ายเรือนเนี่ย ชาวเมษเองเนี่ยนะ จะได้รู้สึกได้ว่า เรามีโชค นี่มันมีทั้งโชคดีก่อนนะโชคดีนี่คือรางวัลใหญ่นะรางวัลที่หนึ่งนี่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษหลายๆคนแล้วก็ขอให้เกิดจริงๆเลยนะให้เมษนั้นร่ำรวยจากดาวพระราหูเลยนะซึ่งมฤตยูบอกแล้วนี่ว่า เป็นตัวพลิกใช่ไหมจากจนเป็นรวยนะครับราหูก็มาเสริมทัพอีกนะให้กับชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่ดาวพระราหูย้ายนะใครเกิดในลัคนาราศีเมษก็อย่าลืมนะทำบุญทำทานเช่นเดียวกันทำสังฆทานไหว้พระขอพรใครจะไปไหว้พระราหูอะไรก็ตามแต่นะ มักมีแต่เรื่องดีๆประสบโชคดีๆนี่นะครับกลับมาให้กับชาวลัคนาราศีเมษทั้งสิ้นนะซึ่งพระราหูนะบางคนบอกเอ้ยย้ายเมื่อไหร่ล่ะก็ประมาณสักวันที่13พฤษภาคม ปี2568นะครับ ซึ่งดาวพระราหูเดิมทีมาจากภพลาภะของเรือนชะตาราศีเมษอยู่แล้วอะนะเพราะนั้นต้องให้ข้อดีในลักษณะแบบนี้ก่อนนะเรื่องโชคลาภก้อนใหญ่นะแต่พระราหูเองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะเป็นดาวที่ก่อเกิดความลุ่มหลงความมัวเมานะดังนั้นเนี่ยมฤตยูบอกไปตอนต้นไงนะหรือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะว่า เป็นตัวมากระตุ้นนะทำให้เมษทำอะไรผิดพลาดเองจากความกล้าจากความบ้าบิ่นถูกไหม ราหูเข้ามาสมทบอีกนะ เมษจะใจใหญ่ไง ถ้าสมมุติทำอะไรไปหวังฟลุกเนี่ย ในปี68เนี่ยนะมันมีโอกาสฟลุกอยู่นะแต่คำว่าหวังฟลุกเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่มีความรู้กับสิ่งนั้นใช่ไหมพระราหูจะเป็นตัวกระตุ้นนะเป็นตัวทำให้มือเติบ ทำให้เมษพลาดได้จากความใจใหญ่นะจากความใจดี ของตัวเราเองอ่ะจากความใจร้อนอ่ะนะก็จะทำให้เสียทรัพย์ได้นะแต่ถ้าใครแบบว่ารู้จริงในสิ่งที่จะลงทุนรู้จริงในสิ่งที่จะทำนะเมษเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูมาเกื้อหนุนและนะให้ก่อเกิดโชคให้ก่อเกิดความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะเพราะดาวพระราหูเนี่ยทำไมถึงใหญ่ล่ะเป็นเกษตรไงอยู่ในเรือนของภพลาภะลาภะก็โชคดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นราหูเป็นเกษตรก็ต้องให้ความโชคดีมากแต่ที่พระราหูเนี่ยนะมาเป็นแบบนี้ก็ลาภะอีกแบบหนึ่งนะลาภะแบบระวังเคราะห์อุบัติเหตุอ่ะ ให้กับตัวเมษเองนะบางที นะไปมีเรื่องไปเจอนักเลงเนี่ยนะแล้วก็อ่วมเหมือนกันนะเพราะเมษก็ให้ โดนพระราหูไปเนี่ยก็จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะครับเพราะนั้นในช่วงจังหวะของปี 2568 ชาวเมษเองนะต้องมีสติอย่าขับรถเร็วเยอะนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเคราะห์นะประปรายมาเรื่อยๆตลอดทั้งปี68เลยนะอันนี้ก็เป็นตัวเตือนเอาไว้นั่นเองนะครับที่ดาวพระราหูเนี่ยเวลาโคจรมาเนี่ยนะเขามาเจอเพื่อนเขาด้วย เพื่อนเขาคือใครล่ะคือดาวพระเสาร์อะ พระเสาร์ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่เป็นลาภะให้กับเรือนชะตาให้กับชาวเมษอยู่แล้วนะครับซึ่งพระเสาร์เนี่ยจะอยู่ในเดือนชะตาเราเนี่ยตั้งแต่ ทับสู่ถึงปี68นะ68เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนลาภะนะให้กับชาวเมษนะตั้งแต่ต้นปีเรื่อยมาจนมากระทั่งสัก วันที่19พฤษภาคมนะเพราะฉะนั้นจังหวะที่เสาร์มาเจอราหูเนี่ยก็คือในเดือนพฤษภาคมนะ นี่พอเสาร์เจอราหูเนี่ย เมษเองนะ จะได้งานใหญ่ โชคใหญ่งานใหญ่ด้วยไม่ใช่โชคอย่างเดียวงานใหญ่ด้วยนะใครที่ทำโครงการใหญ่ๆแล้วคิดว่าจะทำไม่สำเร็จจะสำเร็จ นะถ้าใครได้โปรเจกต์ต่างๆมาใหญ่ๆนะช่วงนั้นรีบรับเอาไว้นะเดือนพฤษภานะจะทำแล้วสำเร็จนะครับจะรุ่งเรืองทั้งทางด้านการงานจะรุ่งเรืองทั้งทางด้านโชคลาภรุ่งเรืองทั้งทางด้านทรัพย์นะในปี 2568 นะครับจากดาวเหล่านี้นะที่โคจรเข้ามากระตุ้นนะให้กับชาวเมษเพราะฉะนั้นจึงบอกได้เลยว่า ปี 2568 พฤหัสให้คุณเมษเสาร์และราหูก็ให้คุณชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ทำให้เป็นปีที่จะประสบความสำเร็จมฤตยูด้วยนะให้คุณด้วยนะ ประสบความสำเร็จและก็ความร่ำรวยใหญ่มากนะครับสำหรับชาวเมษทุกคนทุกท่านใครที่ร้องไห้มานานนะรับรองได้เลยว่าปีนี้นะเป็นปีที่ยิ้มได้นะเป็นปีทองให้กับชาวเมษตลอดทั้งปีจากดาวพระเคราะห์เหล่านี้แน่นอน ฟังดูดีสำหรับชาวเมษนะอย่าเพิ่งดีใจไปจนเกินไป ก็บอกแล้วไงว่าดาวบาปพระเคราะห์มันก็ทำหน้าที่บาปพระเคราะห์นะถ้าใครประมาทนะเดี๋ยวโดนทั้งดาวพระราหูเดี๋ยวโดนทั้งดาวพระเสาร์เนี่ยแหละดวงเดียวกันที่ให้คุณเนี่ยนะทำลายชะตาชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นหมั่นทำบุญคนทำดีจะได้ดีจริงในปี 68 นะใครทำร้ายมาก็จะได้ความร้ายกาจนะครับของดาวราหูกับเสาร์นะที่จะมาทำลายดวงชะตาเราได้นั่นเองนะฮะธุรกิจส่งออกนำเข้าต่างๆถ้าเราทำนะดีทั้งสิ้นนะในปี 2568 แต่ถ้าว่านะครับ ดาวในปี 68 นะครับไม่ได้เดินดีเพียวๆแบบนี้ไงทั้งปีไง พระเสาร์เองเนี่ยนะครับ พระเอกอีกตัวหนึ่งนะพระเอกอีกองค์หนึ่งนะแต่เป็นพระเอกทางด้านแบบ ดาวร้ายนะดาวร้ายนะ พระเอกแบบร้ายๆไงนะครับจะเดินผิดปกติผิดเพี้ยนนะครับผิดปกตินิดหนึ่งนะคือเขาจะเดินขึ้นไปก่อนนะข้างหน้านะครับก็คือเดินไปอยู่ในราศีมีนช่วงจังหวะวันที่19พฤษภานั่นแหละนะ ที่พอเดินเข้าไปปุ๊บ นึกยังไงก็ไม่รู้นะครับเดินถอยหลังย้อนกลับมานะมาให้ชาวเมษอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือประมาณสักช่วงเดือนสิงหาคมของปี2568นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะ อันนี้แหละ เสา ทำหน้าที่อันร้ายกาจนะกลับเข้ามาให้กับชาวเมษอย่างแท้จริง นะช่วงต้นปีใครได้คุณจากเสาจากราหูก็ยิ้มไปนะแต่ช่วงปลายปีเนี่ยรับรองมาร้ายๆแล้วนะต่อให้มาจากเจ้าเรือนดีนะแต่มาแบบนี้เนี่ยร้ายแน่ๆนะครับ ร้ายยังไงล่ะนะก็เรียกได้ว่าใครหลงระเริงนะครับในสิ่งที่ทำในสิ่งที่แบบบางคนอะสายเทาใช่ไหมสาย dark สายเทาสายดำเสาเองมาทำลายนะ เทามาทำลายเทาอะนะบาปมาทำลายบาปกรรมมาทำลายกรรมนะครับ จะต้องเตรียมตัวรับมือทางด้านของดาวพระเสาร์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะในเรื่องว่าใครทำผิดจะได้รับโทษนี่แบบนี้แต่ถ้าเราทำดีอยู่ล่ะ ไม่ได้รับโทษหรอกนะได้แต่เรื่องดีๆนะเช่นว่า ข้อดีนะสำหรับการที่เดินเสาย้ายใครมีที่ดิน อยากขายที่ นะอยากจะขายที่ขายไม่ออกเสามาช่วยกระตุ้นให้ขายออกได้เป็นเศรษฐีเลยไง นะแปลเปลี่ยนที่ดินไปเป็นทรัพย์แต่มันต้องมีเสียหายอยู่แล้วนะจะเอาทั้งที่ดินทั้งทรัพย์ไม่ได้ต้องเสียที่ออกไปได้ทรัพย์กลับเข้ามา ใครที่มีญาติพี่น้อง เจ็บป่วยเคยทำประกันชีวิตเอาไว้นะดาวเดินมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ ได้เงินประกันแต่เสียไงเสียคนที่รักเสียของที่รัก นะเพราะฉะนั้นชาวเมษเองนะก็ถือว่าต้องหมั่นทำบุญทำกุศลทีเดียวเชียวละนะถึงบอกว่าพระรหัสเดินมาดักหน้าเรือนชะตาไงนะตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วก็เข้าวัดทำบุญทำทานนะตามศาสนาของท่าน นะครับทำดีกับคนหมู่มากมันได้ประโยชน์ที่ดีอยู่แล้วนะทำดีกับผู้มีศีลนะได้ประโยชน์ที่ดีเป็นอันมากนะครับก็ขอให้เมษนะใช้หลักการนี้เอาไว้นะครับเพื่อเตรียมตัวรับสิ่งดีๆนะเพราะว่าดาวร้ายเนี่ยมันมาร้ายไงใครทำดีได้ดีใครทำร้ายเนี่ยได้ร้ายแน่ๆนะในปี68นี้ เท่านั้นยังไม่พอถึงบอกว่าคลิปมันยาวนี่พูดเนี่ยนะพูดยาวเลยเดี๋ยวไปตัด2อันนะ เท่านั้นยังไม่พอดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ ที่ว่าท่านเดินดีๆเนี่ยนะประมาณสักในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคม จะเดินเข้าไปนะอยู่ในเรือนของภพพันธุนะของเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ พระฤหัสพอย้ายเดือนในลักษณะแบบนั้น มันดีนะ ตอนแรกเขาดีนะ ดีในลักษณะแบบว่าใครอยากได้บ้านจะได้บ้านอยากได้รถจะได้รถนะ อยากจะจบการศึกษา บางคนเป็นเมษนะอยากแบบได้เป็นศาสตราจารย์ซุปเปอร์ศาสตราจารย์นี่นะครับปี 2568 เนี่ยนะเหนื่อยทั้งปีเหนื่อยหนักแต่ได้ ชาวเมษจะได้สมหวังสมใจจากความเพียรจากความพยายามนะครับ ทีนี้แล้วไปตบท้ายอีกนะธันวาเห็นไหม เพี้ยนตั้งแต่ต้นปีธันวายังไม่จบเดินเพี้ยนเลยนะครับพระราชจะเดินนะครับ พักนะเดินพักถอยหลังนะครับมาให้กับชาวราศีเมษนะเพราะนั้นเนี่ยนะพอพระหัสเดินพักในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ใครทำโปรเจกต์ใหญ่ๆใครทำการค้าอะไรต่างๆนะที่มันออกแนวแบบไม่โปร่งใส ก็ต้องระมัดระวัง ทีนี้ถ้าเราระมัดระวังดีแล้วมันก็ไม่เกิดนะมันก็จะกลายเป็นเหตุดีๆนะ ได้ที่ดินได้บ้านได้รถอะไรของเราก็ตามประสาไปนะแต่ถ้ามันเดินแบบนี้นะบางทีไปขึ้นโรงขึ้นศาลดีไหมล่ะ มันก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นจะต้องทำอะไรให้แบบมีเอกสารชัดเจนมีความชัดเจนในทุกๆอย่างที่กระทำแล้วก็จะถึงผลสำเร็จดังที่ชาวเมษนั้นปรารถนานะครับมาอย่าลืมนะใครจนจะกลายเป็นรวยเลยนะในปี68นี่นะแล้วก็นะครับอย่าให้ สายเทานะเพราะดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยนะมันสายเทานะสายแบบสายดำนะเข้ามาครอบงำจิตใจนะครับ ให้กลายเป็นประโยชน์ของดวงชะตาแทนแล้วกันเพราะถ้าให้มาครอบงำจิตใจแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวพระหัสมาแก้มาทำโทษเราได้นั่นเองนะนี่เตือนให้กับชาวเมษทุกคนทุกท่านฟังเอาไว้ครับ ปี 2568 ปัจจัยภายนอกค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดหนึ่ง ก็ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้คนไทยทุกคนทุกท่านทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยปราศจากโรคภัยภัยพิบัติต่างๆจงหมดไปในปี 2568 นี้เทอญ